Hi everyone วันนี้เราจะไปกินคางหมึกอีกแล้วอะเธอ คืออยากกินอะไรแซ่บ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 อะคางหมึก <gasps> โคตรใหญ่อะ แซ่บ โคตรแซ่บอะ แซ่บจนน้ำมูกไหล ดู โอ้ยอย่าหล่นนะลูก <laughs> มันจะหล่นมันจะหล่น คางหมึกอันละ15 บาทเลยนะพี่ซื้อมา30 บาทเท่ากับจานข้าวมื้อหนึ่งเลยนะเนี่ย แซ่บ ที่เป็นคนชอบกินคางหมึกมาก คือมันกรุบกรุบ ที่ชอบ texture มันจุบจุบจุบอะ เนื้อไม่เท่าไหร่ที่ไม่ค่อยชอบเนื้อเท่าไหร่พี่ชอบเอ็นมันนั่นแหละมันคือสุดยอดของสุดยอดของสุดยอดแหละเอ็นมันอะ คางมันมันคือเอ็นของมัน เนื้อไม่เท่าไหร่แต่เอ็นเนี่ยบอกให้บอกชอบเอ็นมาก <laughs> เฮ้ย จริงๆอร่อยจริง ร้านเดิมแหละพี่ซื้อมาดูดิคางมันใหญ่มากเลยอ่ะเธอ ขอกัดกันได้ไหม กัดก่อนนะ กัดไม่เข้า ตายแล้วพี่ กัดไม่ได้ มันต้องกินทั้งอันเลย ถึงจะสมใจ เดี๋ยว พี่ไม่ได้รูดไม้ออกด้วย อย่ากระเด็นนะลูก โห คุณดูอ่ะ มันใหญ่มากอ่ะ เราต้องรูดมันก่อนเพราะเราจะจิ้มจิ้ม อย่าดราม่ากินเอง พี่กินของตัวเองนะฮะไม่ได้แบ่งใครนะฮะกินเองนะฮะ กรุบมาก ถ้าคนชอบก็จะแบบนี้นะ น้ำจิ้มมันซีดอะ สักซีดมาก สักซีด เกินเผ็ดแหละความหมาย โอเค พี่แต่ชอบน้ำจิ้มเขานะน้ำจิ้มเขามันเผ็ดๆแซ่บๆดี เขาไม่ได้ใช้เตาถ่านปิ้งนะเขาใช้เตาแบบเตาแก๊สปิ้ง แต่อร่อยน้ำจิ้มเขามันเด็ดอะ จริงๆดู เราต้องลูดมันลงมา ลูดลูดโอเค คือพี่อยากได้พริกอ่ะมันจะได้แซ่บๆ เราต้อง ใช้หลักการใช้ตะเกียบสองไม้ <laughs> ตะเกียบสองไม้นะ เราก็ โกยพริกขึ้นไป โกยพริกขึ้นไป น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อร่อยกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะฮะ แฟนพี่เขาชอบมากเลยน้ำจิ้มอันเนี้ยมันเผ็ดดี กรุบ กรอบ อร่อย <laughs> แซ่บดียังไง ร้านนี้ขายในตลาดนะ ดู อันสุดท้ายแล้วเธอ โอ้ย ฟินอ่ะ ชอบมันกรุบๆดีอ่ะ เหมือนกินเอ็น <laughs> พี่อยากเป็นคนชอบกินอะไรกรุบๆอย่างเช่นเอ็นไก่ ต้มเอ็นวัว ชอบมาก พี่อะไปอยู่เถิน กับแฟนนี่แหละ จะมีร้านหนึ่งชื่อร้านทอมเมืองอ่ะ พี่ไปกินอ่ะพี่จะชอบกินต้มแซ่บเอ็นวัวโอ้โหแบบพี่อ่ะโคตรชอบเอ็นนะเอาตรงเอ็นจริงๆชอบมากเอ็นวัวชอบกิน อะไรอีกที่มันเป็นมีเอ็นไก่ ไก่ก็จะเป็นแบบไก่กรุบกรุบกรุบกรอบเอ็นไก่ แล้วก็เอ็นหมูก็ชอบ แต่ว่าเอ็นหมูเนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กัดก็ต้องดีๆหน่อยเพราะเอ็นหมูมันมีทั้งแบบแข็งกับแบบอ่อน เวลาเรากินเหมือนกับแหนม เอ็นแหนมอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปทอดกินอ่ะ มันก็จะมีอันแข็งๆอยู่ แข็งๆเนี่ยฟันแตกแน่นอน <laughs> แต่ถ้าเล็กๆเนี่ยมันก็ดังกรุบกรุบกรุบคือกินได้เคี้ยวได้ แต่นี่มันจะกัดแล้วมันจะกลัว <laughs> ขึ้นสมองเลยได้บอกให้คือแบบดังเนี่ยฟันจะแตกไหม <laughs> อะไรเงี้ย คือการกระทบของฟันอ่ะมันจะแตก ไอเอ็นหมูก็แข็งแข็งอะไรเงี้ย มันจะมีช่วงที่มันเป็นกระดูกอ่อนๆพี่ชอบกินพี่จะชอบกระดูกอ่อนๆมาก แม้แต่ไก่อ่ะ เป็นข้อมันเป็นเอ็นนะโอ้ยนั่นแหละ คือของอร่อยจะบอกให้ มันคือของอร่อยอันนั้นคือที่พี่ชอบมากเลยเอ็นอ่ะ พูดแล้วก็อยากกินนะ พูดแล้วอยากกินพวก ต้มแซ่บเอ็นวัวนี่เป็นอะไรที่พี่ชอบมากร้านของเมืองคือร้านโปรดพี่เลยในลำปางในเถินอ่ะคือร้านนั้นคือร้านที่แบบพี่จะไปกินข้าวทุก weekend กับแฟนตลอดแล้วก็จะสั่ง เขาจะสั่งอะไรฮะ นางก็จะกินแบบยำวุ้นเส้นใส่ อกใส่ไก่เอาอกไก่ไม่เอามันอะไรนางก็จะไม่กินมัน นางก็จะกินกับข้าวแล้วก็พี่ก็จะสั่งต้มแซ่บต้มแซ่บเอ็นอะไม่รู้ว่าทางเถอะเขาเรียกว่าอะไรแต่เขาเรียกว่าเอ็นวัวแซ่บเอ็นวัวหรืออะไรสักอย่างนะน่าชอบมากชอบจนแบบ กินทุกครั้งไปทุกครั้งก็จะกินแล้วก็จะเคยซื้อแบบก็เคยสั่งแบบพวกแบบเขาเรียกว่าน้ำพริกอะ น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องอะไรเงี้ยก็ทานมาหมดแล้วแหละแต่ที่ชอบเนี่ยคือต้มแซ่บคือทำเขาทำแซ่บแซ่บจริงๆคือมันแซ่บน้ำซุปเนี่ยคือแบบ เครื่องเทศเครื่องอะไรมันมาแบบอย่างเงี้ยเลยปลาหมึกเนี่ยพี่ก็ชอบกินตรงมันเอ็นเนี่ยแหละถามว่าเนื้อเนี่ยไม่เท่าไหร่ หรือถ้าเป็นหมึกอ่ะก็จะชอบกินตรงไขมันกับเอ็นมันความชอบนะ ชอบกินไขมันกับเอ็นมัน เอ็นมันมันจะกรุบๆไขมันก็จะไปดึงดึง ดึงดึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนชอบโอเค ไหนชอบปลาหมึกส่วนไหนคอมเมนต์มา หน่อยซิว่าชอบส่วนไหนของมันชอบหนวดไหมหนวดพี่ก็ โอเคนะแต่ว่าเขาเรียกว่าไง หนวดอะจะไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่เท่ากับเอ็นกับไข่มัน <laughs> เหมือนกับปูพี่ก็ชอบเนื้อกับไข่มัน <laughs> มันก็มีไข่กับเนื้อไม่ใช่เหรอที่กินได้ ก็พูดไปกุ้ง กินได้หมดพี่ พูดแล้วหิวพูดแล้วหิวพูดแล้วหิวโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดตามฝากกดแชร์ไปถึงแสน subscribe พี่ด้วยนะโอเค อันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็30 บาทไม้ละ15 บาท ขม <laughs> พี่เคี้ยวอะไรเนี่ย <laughs> โอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบายรักทุกคนนะบ๊าย